พวกไอ้หัวหินล้อเก้าไงมันต้องขึ้นทางนี้
อืมอืม อืมอืม
มันก็ทำทางให้รถทหารขึ้นมาไง ก็เลยไป แต่ก่อนเอาไปเอาเครื่องบินไปมันก็หลบ
พี่โน่เดินในขี้แตกก่อนนะ เดินเดินพื้น มงรวย นะ เดินมงรวย
ช่วงนี้เขาก็ทำไล่กินไปไง
ทางก็ ดาวดาวเทียมแสงก็จะ
ไม่ได้เป็นแค่
เปิด
อืม
หมอกกำลังลงเลย ต้องภูทับเบิกเนี่ย ดูชาวดอยซ้ายริม
แบบอ่ะซื้อนี่เตรียมไปเลยครับเพื่อความมั่นใจ
แวะเลย ระวังรถนะ อืมไป
ซื้อติดติดไปดีป่ะต้องไปหาวิ่งให้ซ่านไอ้ที่จะมีหรือไม่มีเราก็ไม่รู้
อืมอืม อืม เปิด น้ำเหลือเยอะป่ะล่ะ
น้ำเยอะแยะ น้ำมีนะ
ถ้าหมวกกันน็อกไม่มีวันนี้วัยรุ่นพื้นที่ <laughs> ใช่ป่ะ
ไม่ลงข้างล่าง
ต้องมีหมวกกันน็อกด้วยเนี่ย
ผมผมอยากลองว่าใช้ อี ยี่สิบขึ้นเข้าดู
ขึ้นได้หมดนะ แล้วแรง ค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหนี่แถวบ้านหลังนี้สวยเว้ย <laughs> พื้นที่ สบายสบายเลย นี่ล้อมรั้วเลยเหรอ
มีมีเจ้าของแล้วไง
เออเนี่ยล้อมรั้วเนี่ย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 พวงกระรอกอ่ะ
อะไรวะพงกระรอก
นี่ดังหนาในในนั้นน่ะ
อะไรในเน็ตนะ
เออในเน็ตอ่ะเห็นถ่ายรูปเลนมาพวงกระรอก
มัน มันเป็นร้านกาแฟฮะ
เออ ที่ภูทับเบิกเนี่ยพวงกระรอกเนี่ย
วิวสวย
เออ คือจริงๆมันก็น่ามาพักกลุ่มกรุ๊ปทัวร์จริงอะนะ
อืม
คือมาหลายๆคนแล้วก็เนี่ยพักมันเฮฮาปาร์ตี้นอนริมธรรมชาติอ่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกคนกรุงเทพชอบไปแบบนี้
เจ๋งก็มี
นี่โดมันมันไม่มีคนพักมันจะเหลือพี่ วิ่งขึ้นภูนี่ขี้แตกกันนะ เนี่ยนะคนเจ๋งจริงต้องวิ่งมาเดินขึ้นภูนี่ ฮะ
แต่จริงๆมันใช้รอบไม่เท่าไหร่อ่ะสองพันต่อรอบสองพัน
เออ
สองพันครึ่งแต่เกียร์มันทดได้เรียบร้อยแล้ว
มันถามให้เรียบร้อยแล้วนี่แค่ไอ้ขย่น
อืม
ไม่ต้องขย่นได้ผมบอกก็ได้พอพี่ถอดกันแล่มปั๊บแล้วพี่กดไปอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ต่ำมันสิ
เยี่ยวก่อนไหม
ห้ามอะไรนะ
น้ำถึงกระยะ นั้น ผมมากับไอ้ไอ้ ไอ้ลิไอ้มิ่ง ถึงตรงเนี้ยทุ่มฝ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย touring touring เนี่ยเนี่ยไอ้นี่ไอ้รถเนี่ยเราเล่นกันเยอะมากนะเนี่ย มันขับสบายแล้วก็
มันสะดวก
แล้วก็อะไรนะนี่โค้ง S โค้ง S หนึ่งเนี่ย
อืม
นะ เนี่ยโค้งหักศอก
อืม
เขาเรียกโค้งหักศอกนะ
มันได้ขึ้นตาม step ของมันอะตาม step เกียร์ของมันอะ
เออ โค้งหักศอกเมื่อกี้ถ้าเป็นรถบัสก็ถ้าทัวร์ก็ต้องเชิงเกียร์แล้วกันดูอัดเข้ามา S หนึ่งโค้ง S
พอเปลี่ยนหัวฉีดตัวนี้รู้สึกมีกำลังมากกว่าตัวเก่าอะ
มันอย่างว่าหัวฉีดต้องมันเป็นหัวฉีด E เนี่ยเฉยๆ เนี่ย เหมือนเราอยู่ในป่าเนี่ยนะเรากินก็ทำข้าวไร่พืชไร่นะ หน่วยพิทักษ์แห่งชาติเขา ขอเขตของน้ำพื้นน้ำเพียงดินอ่ะ
อ๋อเมื่อก่อนมีที่ตรง
เนี่ยไม่เยี่ยวเยี่ยวอ่ะ
เลยไปแล้ว
เลยแล้วโอ้โห
เดี๋ยวมีที่เยอะแยะ
เห็นเพชรบูรณ์แล้วเนาะ นี่ S สองนะ S สองอ๋อ ทาง S เลยนะ
แล้วค่าค่าลงอะไอไอเอ็ดเนี้ยมันจะอันตรายสุด ที่ล่วงมาก็อยู่แถวเอ็ดแถวเนี้ย
อะไร
เพิ่งเลียคาร์ดมาเลยเอ้ยเลียเบรกมาเลยอะ
เนี่ยมอเตอร์ไซค์มันจะดีกว่านะเห็นปะ
อืมอืม
มอเตอร์ไซค์มันชอบเพราะว่ามันกำลังเครื่องมันได้เลยนะ
ได้น้ำหนักกันเบา
ใช่
คันนี้มาครั้งที่ ที่สองฟอร์ดผมก็มาสองครั้งนะ เมื่อก่อนเอาฟอร์ดมา
นี่กลับกลับ มาทัวริงเลยวันนี้
นี่ไม่ต้องสับเกียร์นะ
ไม่ต้อง
ใช้ใช้ไอ้กดไอ้นี่เอา
ต้องทำอะไรหรอก เนี่ยขับตามปกติอะไรโอ้โหรถ ถนนขึ้นได้หมดแหละ
อืม
กำลังก็ทำมาแล้ว เนี่ยชันเลยนะ แต่ชันก็ทำให้รู้ว่ามันขึ้นอึดแล้วมันมาไม่ชันเนี่ยนะ
อืม
กำลังมีได้อยู่ แบบมีรถเสียโทรแจ้งด้วย <laughs> ได้รถเสียบ่อย
นี่ดิรถมันขึ้นมาเป็นพันคันต่อวันนะ
อึดอัดอึดอัดอึดอัด
ฝ้าหม้อน้ำใครล่วงมา <laughs> ฝ้าหม้อน้ำ
นะ
แสดงว่าร้อนจัด
ร้อนจัดกับมอไซค์เปล่า เป็นนะ เนี่ย
เปิดกระจกก็ได้เย็นละ
เปิดได้แอร์ไม่ต้องปิดอย่าไปปิดแอร์ รู้ป่ะทำไมถึงบางคนชอบพอนั่นเราปิดแอร์
นี่เรามีพัดลมตัวนี้ไง
ใช่เพราะปิดแอร์ปั๊บเนี่ยการระบายความร้อนมันจะ ไม่ได้อะพี่ ขึ้นเขาบางคนลงเขาปิดแอร์ เนี่ยมันจะเสียจังหวะตรงนี้แหละ
แต่เกียร์ออโต้ไม่มีปัญหา
เออเนี่ยไอเกียร์เนี่ย ถ้ามันขึ้นปื๊ดปื๊ดแล้วมันก็มีปัญหา
อย่าไปแย่ตูดมัน
เราก็ไปของเรา ภูทับเบิก มันก็เก่งนะคนนะ ตัดถนนขึ้นมาเนี่ยภูทับเบิก
สิบล้อแม่งยังขน ทรายขึ้นมาข้างบนเนี่ย
นะ เพชรบูรณ์ว่าแล้วพอมันเปลี่ยนเกียร์มันเสียจังหวะ
ไม่ เดี๋ยวหลบกัน
หืม
ตามตูดมันจี้ตูดมันเกินไปมันไอ้นี่เดี๋ยวเกิดมันถอยขึ้นมายุ่ง
น่ะเร่งจะแซงไปนั่นแหละนั่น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  <laughs> เราก็ไปของเราน่ะ เอาพอมันขึ้นไม่ไหวนะมันก็นั่นเห็นเพชรบูรณ์แล้วเห็นป่ะ
อันตราย
เราเลี่ยงได้แล้วก็เราเลี่ยงอะไร พวกผักเยอะ อ่านี่แซงทางโค้งไอ้ตูด
แสงอันตรายเกิน
นั่นข้าวโพดอย่างนั้นนะ
ข้าวโพดเนี่ย
เออ
ท่านี้ก็ทำข้าวโพดกันอืม
อ้อยข้าวโพดป่ะ ข้าวโพด ไปไปไป กล้ามปูมา หลังแทบหักมาแล้วเนาะอัด เนี่ยดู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 
โอเคเรามีจังหวะแซงได้
เราจังหวะแซงได้เนี่ยก็ต้องแซงแล้วนะ ไปลมเก่าได้เหรอ
ได้ลงทางโน้น
ไม่เนี่ยมันบอกไปลมเก่าเนี่ย
เยี่ยมสุด มันมีทางลงตรงวัดนะข้างหลังวัดนะ
อ่าไปลมเก่าเลยอ่ะ อูน้ำเบิงอ่ะ
ถ่ายไว้ดิ
ฮะ
โคตรสวยเลย
อ๋อสวยเว้ย อันนี้สวยนี่ใช้ได้นี่ได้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  เนี่ยเบื่อเนี่ย
เอ้ย
เราไปไม่ได้นะเพราะนั้นมันไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วยนี่ไอ้นี่กำลัง
ไปไม่ได้ แล้วมันก็ไม่หลบให้สักนิดนึง
เออเราไป
โอเคกูไปแล้ว
ไปไปเลยไปเลยเราเนี่ยมันไม่ยอมหลบเปิดไฟเลี้ยวไม่เปิด นะแผนเมืองอะไรสวยเว้ย มาแล้วไม่เป็นไรชาวบ้านเขาจะอยู่ได้แหละ
เรามาวันนี้ดีไม่ต้องเจอแก๊งพวกนี้แม่งไม่หลับไม่นอนกันนี่ฮะ
เนี่ยห้องนอนห้องน้ำเยอะแยะเลยนะ
นี่
เขาก็ทำไว้ทั้งนั้นแหละ
สวยมากอ่ะ ถ่ายรูปหน่อย
ไปนะ แผนของเมืองหมดแล้วนะ
อืมเนอะ เออวันนี้เห็นเมืองนะในขึ้นข้างบนก็ถ่ายได้ สวยจริง อืม
อ่ะเนี่ยสวย แต่ก็ได้แค่นั้นเพราะจอดดูเขาห้ามจอดดูเนี่ยเหรอ
มีมันต้องมีที่จอดให้เราก็เหมือนเมื่อกี้อะจอดได้ นี่ขึ้นไปก็ไม่มีทะไม่ไม่มีโค้งที่นั่นแล้ว
ภูทับเบิก พี่ก็ดูไอ้รถที่มันไถขึ้นมาครั้งแรกรถนั่นอ่ะ
แกลองคิดว่าครั้งแรกมันใช้ มันอาจจะเป็นทางม้า
เออ
หรือ
แล้วรถจออ่ะพี่เห็นรถจอรถไถสมัยก่อนอ่ะ
แทรกเตอร์
เออแทรกเตอร์สมัยก่อนอ่ะมันขึ้นมาไถเนี่ยอะไรมันไม่ธรรมดานะ โดยธรรมชาติยังอยู่ปกติโอเคแต่ถ้ามีต้น
แรกอะแรกๆมันเป็นทางไอ้นี่ สู้รบเพราะว่าทางการไทยมันจะไปปราบ
อืม